ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง นั้นมีคุณค่ามากเลยทีเดียว มันช่วยให้เราเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น สามารถประสบความสำเร็จและรอบรู้ได้มากขึ้น แต่บางครั้งหลายคนก็ทำผิดพลาดโดยสิ้นเชิง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิดพิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ บางคนนะคะ มีแนวคิดที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเข้มแข็ง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ตระหนักรู้เสมอไปว่า พฤติกรรมที่พวกเขาหันไปใช้เหล่านั้น เป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของพวกเขาเองค่ะ และนี่ก็คือลักษณะพฤติกรรมบางอย่างที่ผู้คนคิดว่าทำให้พวกเขาเนี่ยดูแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วกลับตรงกันข้าม พฤติกรรมที่1ค่ะ ทำตัวก้าวร้าว บางคนนะคะ แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมากกว่าการทำตัวเข้มแข็ง ความก้าวร้าวนี้นะคะ บางครั้งแสดงออกมาเป็นคำพูด เช่นการตะโกน กรีดร้อง ซึ่งการทำพฤติกรรมของพวกเขาเหล่านี้ทำให้คนอื่นไม่อยากเข้าใกล้หรือไม่อยากเข้าไปยุ่งค่ะ และพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ แต่ในความเป็นจริง มันเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ คนที่ตระหนักรู้ในตนเองจะรู้วิธีปกปิดความคับข้องใจและอารมณ์ที่รุนแรงของตนได้ดีค่ะ พฤติกรรมที่2เป็นคนดื้อรั้น แน่นอนว่าบางครั้งการมีความมุ่งมั่นตั้งใจอาจเป็นสัญญาณว่าคุณรู้จักความคิดของตนเอง แต่เมื่อตกอยู่ในความดื้อรั้นก็จะเป็นคนละเรื่องกับความเข้มแข็ง มันบอกว่าคุณมีจิตใจที่คับแคบ การเป็นคนดื้อมักจะเกี่ยวข้องกับความเห็นแก่ตัวในระดับหนึ่ง เป็นการไม่เต็มใจหรือไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆจากด้านอื่นได้ นอกจากตัวคุณเอง มันทำให้ความคิด ความเชื่อ ความรู้สึก และความคิดเห็นของคุณอยู่เหนือความคิดของผู้อื่น เป็นที่เข้าใจได้ว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้าง และยังส่งผลเสียต่อการเติบโตของคุณอีกด้วย หากไม่สามารถเปลี่ยนใจตัวเองได้ เราก็จะติดอยู่ที่เดิม เราขาดความสามารถในการพัฒนาตนเอง เพราะเรายึดติดกับวิธีการมองเห็นสิ่งต่างๆที่เราจำกัดขึ้น พฤติกรรมที่ 3 เจ้ากี้เจ้าการ ความกล้าแสดงออกนั้นแตกต่างจากความเจ้ากี้เจ้าการอย่างมาก ต่อไปนี้คือลักษณะของความกล้าแสดงออกที่เหมาะสม นั่นก็คือกล้าที่จะสื่อสารแสดงความคิดเห็น แนวคิด ความคิดเห็น และความต้องการของคุณอย่างชัดเจนด้วยความเคารพต่อผู้อื่น พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อความเจ้ากี้เจ้าการมีลักษณะดังนี้ค่ะ ก็คือชอบสั่ง และคาดหวังให้ผู้อื่นทำตาม โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น คนเจ้ากี้เจ้าการนะคะ มักมีพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ก็คือชอบข่มขู่ มีความหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลา ชอบตำหนิ ชอบวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น หากคุณนะคะมีพฤติกรรมเหล่านี้ จะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยได้ขับไล่ผู้คนออกไปจากคุณ และสร้างความเสียหายให้กับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างอีกด้วยค่ะ พฤติกรรมที่ 4 มีความคาดหวังสูง มาตรฐานที่สูงเรื่องหนึ่งก็คือความคาดหวังในชีวิตที่สูงเกินไปต่อคนรอบข้าง บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าบรรทัดฐานความคาดหวังอยู่ตรงไหน คนที่มักเรียกตัวเองว่าเข้มแข็ง มักผิดหวังกับตัวเอง เพราะคาดหวังที่สูงเกินจริงที่ตั้งไว้กับผู้อื่น พวกเขาไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้ ความจริงเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับความจริงที่เราไม่ชอบ นั่นก็คือ ผู้คนไม่ได้มีพฤติกรรมในแบบที่เราต้องการเสมอไป ชีวิตไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป ไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นที่จะทำให้คุณมีความสุข คนที่บ่นมากที่สุดมักตกเป็นเหยื่อในชีวิต แทนที่จะรับผิดชอบตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขามักจะพยายามโยนความผิดและตำหนิผู้อื่นอยู่เสมอ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้คุณควรหลีกเลี่ยง พฤติกรรมที่ 5 ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจ การไม่แสดงความรู้สึกของตัวเองเลย เมื่อพวกเขารู้สึกเจ็บปวด พวกเขาจะเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน เมื่อพวกเขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก พวกเขาชอบเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้กับตัวเองมากกว่าพูดออกมา คนเหล่านี้ไม่เคยร้องไห้หรือแสดงอารมณ์สุดโต่ง โดยกลัวว่ามันจะเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ แต่มนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ มันไม่สมเหตุสมผลและไม่ยุติธรรมที่จะคาดหวังว่าตัวเองจะไม่รู้สึกและแสดงอารมณ์ที่หลากหลายที่เราเผชิญในชีวิต ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเข้มแข็งแค่ไหน ก็สามารถแสดงอารมณ์อ่อนแอออกมาได้เช่นกัน การพยายามปฏิเสธความรู้สึกของคุณนั้นไม่ดีต่อสุขภาพ จริงๆแล้วมันต้องใช้ความเข้มแข็งมากกว่าที่จะกล้าเปิดเผยความรู้สึกอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ พฤติกรรมที่ 6 ไม่เคยแสดงความอ่อนแอ คนส่วนใหญ่ต้องต่อสู้กับความเปราะบางในชีวิต ท้ายที่สุดแล้วเราได้รับการสอนว่าความเข้มแข็งคือการปกป้องตนเอง การแสดงตัวตนที่แท้จริงให้ผู้อื่นเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นต้องใช้ความกล้าหาญ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นสัญญาณของความเข้มแข็งและความแข็งแกร่งที่แท้จริง เราไม่สามารถคาดหวังที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจและลึกซึ้งได้ หากไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมา หากมีใครสวมหน้ากากตลอดเวลา กลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง แสดงว่าพวกเขากำลังแยกตัวเองออกจากผู้คนรอบข้าง การสร้างกำแพงล้อมรอบตัวเองอาจทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังป้องกันภัยคุกคาม แต่กำแพงเหล่านั้นยังขัดขวางโอกาสในการมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายต่อชีวิตของพวกเขาอีกด้วย พฤติกรรมที่ 7 วิธีวางตัวกับผู้อื่น ความเข้มแข็งที่แท้จริงมาจากความมั่นคงในตัวเอง ผู้ที่รู้สึกดีกับตัวเองย่อมมีความเมตตาต่อผู้อื่น พวกเขาไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องทำตัวเหนือกว่าผู้อื่น เพื่อเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง พวกเขามีความรู้สึกถึงตัวตนที่แข็งแกร่งที่มาจากภายในอยู่แล้ว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ดูถูกคนอื่นมักจะซ่อนความไม่มั่นคงบางอย่างไว้ โดยที่พวกเขาอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ หากใครที่วางท่าทางดูถูกผู้อื่น เพราะการเห็นใครบางคนมีสถานะต่ำกว่า ทำให้พวกเขารู้สึกอยู่สูงขึ้น คนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่ง คนที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตไม่ได้คิดที่จะวางท่าเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดีกับตัวเอง พวกเขามองว่าทุกคนเท่าเทียมกัน พฤติกรรมที่ 8 ชอบโอ้อวด เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกอ่อนแอ เราอาจพบว่าเราแสดงออกมากเกินไปในหลายๆเรื่อง แต่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราเผลอไปแสดงอาการคุยโวโอ้อวด เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้อื่น การโอ้อวดคุยโว และพยายามทำให้คุณดูดี เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่คุณมี สัญญาณแห่งความเข้มแข็งที่แท้จริง โดยปกติแล้วมันเป็นด้านที่อ่อนโยนของธรรมชาติของมนุษย์ มากกว่าการแสดงความเข้มแกร่ง ขออภัยค่ะ ความเข้มแข็ง แข็งแกร่งโดยการคุยโอ้อวด การแสดงความเข้าใจต่อผู้อื่น และมอบความเห็นอกเห็นใจแก่ผู้อื่น เป็นเรื่องที่ดี หากคุณอยากเป็นคนที่ดูเข้มแข็งในสายตาผู้อื่น ห้ามพูดจาโอ้อวดตัวเองจนเกินงามค่ะ ความเข้มแข็งนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้า เพราะไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร คุณก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ แต่คุณก็ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ที่ได้พูดไปแล้วว่าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าพฤติกรรมเหล่านั้นคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง แต่จริงๆแล้วคนอื่นกลับรู้สึกตรงกันข้าม แล้วใครจะอยากอยู่ใกล้กับคนเหล่านี้จริงไหมล่ะคะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ฟังคิดว่า EP นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ